พ่อใหญ่กระแลมเนี่ยเมื่อแล้วพี่น้อง
ได้ก็มาเอาคลิปนะ
เบิดแล้วว่าซั่น กำลังว่าสิซื้อซอย
อนุญาตอนุญาตโอ้ยอยากช่วยแต่มันหมดเนาะ
เบิดแล้ว
จะช่วยแต่มันหมด
มาแต่เว้นได้มื้อนี้
มาตะเวน ว่าแต่มันมาตะเวนอยู่เนี่ย
ขายดีเนาะ
เฮ็ดหยังยาย เสียหญ้า
เดี๋ยวอย่าทำหุ่นมาปลูกกลางจะบัดพี่น้อง
แม่เจ้าจะโลกมันได้มันสิเป็นหมากเลย
หยัง
กลมหุ่งเจ้ามันงำนะ
เอามังไหม้ผมดูนี่นะสดเลยนะ งามก็ให้มันงามโลดนั่นแหละ
ฝนตกหลากขี้พุ่นแล้วก็คือจังว่า
ติดได้ก็ได้
บรรยากาศดี สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดียามแลงเนาะ พ่อใหญ่เลินมาเฮ็ดเตียงให้อีแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือไม้จากนาเฮาเองเด้ซื้อแต่แป้นพี่น้อง เรากำลังเจียให้มันมื่น เฮ็ดเตียงนอนให้อีแม่พี่น้อง ไว้แล้วก็มาเฮ็ด อันนี้ฝีมือพ่อใหญ่เลินเด้ อันแป้นนะเฮ็ดแถวสนนั่นเราบ่ได้ตอกเฮ็ดพี่น้องเรางุมใส่ แป้นตีใส่ สร้างเลินนั่นเอง เดี๋ยวสิทาสีพร้อมเด้อนี่
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดเตียงนอนพี่น้อง คันซื้ออันเตียงเขาก็
แพงเนาะ
เฟอร์นิเจอร์ก็แพงได้พี่น้องหลายพันเติบได้เนี่ย
หกเจ็ดพันผู้ใดพี่น้อง
แม่น
แต่ว่า
อันนี้ไม้ ไม้ซอยมาเรือเฮ็ด ลงรถก็เลย ฉวยโอกาสได้เตียงนอนพร้อม
เส้นมันเหลือได้ไหมเส้นเหลือก็เลยให้พ่อใหญ่เลินมาเฮ็ดให้พี่น้อง
ใส่ น้ำใส่เบิดพี่น้อง พอดียังเอาอันนั่นนะคือว่า
ซื้อเขาก็หกเจ็ดพันเลย
เฮ็ดทอนอยู่เลย ชื่อเขา เฮ็ดเตียงนอน
เขากับไม้เขาก็เป็นไม้แดงแต่ว่าเรา
ใครก็นอนพื้นพี่น้อง สไลด์นอนแต่พื้นมันบ่มีเตียง
นอนแต่พื้นแล้วย้านแมงไม้เข้าหูย้านขี้เข็บอิหยังหั้นนะ
แมงไม้แมงสาบยุ่งกลางคืนมา
แมงคับคาเนี่ยมันใกล้สิฮอดยามฝนแหละ
แมลงแมงยังอยู่นะ มันก็ตึกดอกไผ่
แล้วก็สิเอาผ้าม่านมา ปิดให้เรานอนห้องในแจนะ
ผู้เฮ็ดนี่ก็บ่ได้นอนเตียงนะพี่น้องยังบ่มีเตียงนอนยังนอนพื้นคือกัน
<laughs> สร้างกันเนาะนอนพื้นได้สร้างนะก็ได้
สร้างยังนอนพื้นอยู่ ยังบ่มีโอกาสที่จะนอนเตียงอยู่ยังยังบ่ทันมีไม้เฮ็ด นอนพื้นไปซะก่อน
ถ้าแม่นซื้อไม้นะก็เบิดหลายอยู่เดะพี่น้อง
หลายพี่น้องมันแพง
อันนี้อาศัยว่าไม้เหลือ
ไม่ก็บ่แม่นว่ามันถูกอะไรเด้อ
ไม้เหลือแล้วก็ให้เลาเฮ็ดให้ ใครอยู่ดอกมีสร้างอยู่ใกล้ นอนอยู่เทิงน่ะมันนอนบ่ได้พี่น้อง ขี้ฝุ่นน่ะกองอยู่ในเทิงน่ะ เมื่อยตั้งแต่กวาด ทำความสะอาดนี่เห็นบ่ สิให้นอนได้จั่งใดเนาะ
ใกล้ทาง
มันฝุ่นใกล้
ใกล้แล่นรุ่นไหน
แล้วก็สิทาสีพร้อม เจียให้มันเรียบ สีหยังบ่เรินที่เราซื้อมานะ
พัด พัดบ่มันกอมุ่งกอผ้าห่มพี่น้อง บ่ได้เอาไปได้หรอก ไปสิท่าทีแหละ
ทาสีกระเหลื่อมมาม่ามันสิเป็น
มันก็
อันทำอิฐเลยบ่บ่เริน
ฮะ
อันทำอิฐเลยบ่นี่
ใช่ก็
เฮ็ดอันทำอิฐเลยบ่เตียงนอนนี่
เออ บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเลย
ยังบ่เฮ็ดจักเทื่อ
แม่น
เป็นของอีแม่คนทำอิฐเลยพี่น้อง
แต่เฮ็ดไม้ทำใดก็เฮ็ดทำนั่นเนาะมันก็บ่งามปานใดไม้ก็ไม้มันเป็นหนูเป็นแมง ไม้ง่ายเลยนะมันหมด
เอาซ้ำไม้มีหั้นแหละ
บ่แม่นไม้อัน
ไม้เราเหลือ
ลงเลื่อยพี่น้อง
มันก็เลย
ไม้หาเอาตามมีตามเกิดได้แล้วนะ
แบบว่าไม้เหลือแล้วเอามาประดิษฐ์ซื่อๆนะพี่น้อง
มันก็เป็น กายหันก็เฮ็ดเตียงน้อยๆ เฮ็ด เตียงน้อยเตียงเตียง
เตียงนั่งลิ้นนะเราก็เฮ็ดในนาให้บ่มีนะ
แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดแต่เตียงอยู่กับหมู่เมียพี่น้อง
เตียงอยู่กับ
บัดนี้เขาเฮ็ดได้เตียงนอนเลย
เตียงนอน เฮ็ดเตียงนอนให้เอื้อย
อยู่กับก็เฮ็ดเตียงไม้ไผ่
อีแม่น่ะเป็นลูกสาวกกเด้ เป็นเอื้อยกก รองมาก็บ่าวเริน ต่อมาก็ยายรุ่นพี่น้อง ค่ำแล้วเดะนี่ ตำก็ออกมาแต่เกือหมูพู้นแหละจั่งสิปิดร้านตำ ปลานิลก็เบิดแล้ว รอเขาเจ้ามาส่ง มื้ออื่นสิมาบ่บุ
พัดเสียนมัน มันมี
ช่วงนี้อึ่งเดะ
มีเสียนล้อมัน
อึ่งกับจักจั่นเลยค่ะ อั่น บ่ค่อยได้ขายปลาปานใด
พัดล้อมามัน
ช่วงนี้เขามีแนวกินแบบว่า มันเป็นเห่อ เป็นอาหารตามฤดูกาลแล้วเดะ มันมีคน คนเขาก็สิเห่อซื้ออึ่ง ซื้อจักจั่น
พัดไปทำนี้ครับ
ซื้อตั้งแต่แป้นใส่เบิด อั่น เจ็ดร้อยกว่าบาท ซื้อแต่แป้นห้าแผ่น เดี๋ยวมาท่าเบิ่งบัดเลาลงสีอีกเนาะ เลาเจียให้มัน บ่เกาะมุ้งเดะ ทาสีก็คือสิคักอยู่ ขามันน้อย เลยเอาไม้ดามใส่ หกฟุตเดะนี่แม่ แม่ แม่ เตียงเจ้าสิแล้วแล้ว <laughs> มันย่อได้พี่น้อง เราบ่ได้ตอกใครอยากเอาออกก็งย่อออกได้เลยนี่
งามกว่าอยู่ดอกไปซื้อซะ
มันเอาออกได้
บาดนี้ฮะก็สิทาสี
สมมุติว่ามันหนักก็ห้อยย่อออก หามยาก
รอแป๊บ
ให้มาจับกล้องดูจังออก ถ้าพูดสิทาบ่จัก ไปออกหน้าก่อน
ลงแล็กพี่น้องลงสีเงา
ลงสีแล้วเฮาก็มาตนาพี่น้องค่ะ จะมาซักยาหมู
นี่
แนวทาก็มี
บ่ให้เลือกสีนี่พี่น้อง มันมีแบบจางเข้มสีไม้นั่นไม้นี่เด้
ให้เบิ่งเลยจ้ะ
อันสีอันลงแล็กนี่มันมีแบบอยากได้สีแบบไม้นั่นไม้นี่เด้มันมีเบิด
ไม่เขาดูไม่ยัง สีประดูสีเอียง
แม่นไม้แคนไม้นั่นไม้นี่มีไม้ยางไม้หยัง
แค่ไม่
จะได้แต่ไม้เฮามันบ่งามเนาะ
เต็มเลย
มันเป็นอัน
ไม่งาม ไม่เลือกก็ได้
ไม้อันเรือเฮ็ดอันโฮงรถนี่นะ
แม่น
ก็เลยให้บ่เลินเฮ็ดให้
มันบ่แม่นไม้เนื้อแก่นมันก็เลยมันก็บอกสีงาม
มันบ่แม่นไม้เนื้อแก่นเด้มัน
ส่วนหลายเขาก็เอาไม้เนื้อแก่นเฮ็ด
มันบ่แม่นแก่นไม้
งาม
ทาสีแล้วก็ลงเงาบ่
ไม่มันแก่น
อันนี้แล้วเขาเอิ้นทาสีลงเงาลงแล็กนะ
เออ
นี่แหละมันก็เงาขึ้นมาเห็นบ่
เนี่ยทานี่มีอันเดียว
จักจักลงในใดแน่บ่บ่เข้าใจเขาก็สิว่ามีแนวอัน คือสีเคลือบเงาก็มีว่าซั่นนะทาแล้วแล้วเคลือบเงา
ทานี่แหละทาสีเคลือบเงาบ่จ๊ะ
จากสิแม่นนะ
เอาบ่มันจึง
ให้มันขึ้นเงา
ตัวเคลือบเงาน่ะเหลื่อมๆมาทาแล้วให้มันเหลื่อมนะวะ
อืมมันแบบมันซื้อนะ มันบ่มีสีดอกแต่ว่า
เออ
ทามันดี
พวกมันเป็นสี
ตัวคืออันอันอันว่าจักตัวอันนั้นเด้ ตัวคือในตูบเฮาเด้
ใครก็นอน
ตูบอันตัว แปดพัน
ใครก็นอนพื้น
ใครเลย นอนพื้น
โอ้ก็อยู่ที่
แมงไม้หย่อนโอ้ยแต่ละคืนนะ
ย่านอันแม่งกับข้าเขาหูแล้วเด้จังนอนยาม
นี่พี่น้อง
แมงขนุนแมงจุดจี้แต่ละมื้อนะ
ฝน
แมงมุงแมงไม้เนาะขี้เข็บแมงงอด
มันมันไต่ตามพื้นแล้วมันก็บ่มีทางไปมันก็หย่อนแล้วเลาะไปเลาะมา
ซื้อซีมาทา
มันก็สิดุดหูอยู่นะพี่น้อง คันนอนเตียงสูงขนาดเนาะสบาย
หย่อนหย่อนแล้วก็เมื่อ
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นก็บ่มีได้นอนสูง นอนเรียบกับพื้นแล้วมันขี้ฝุ่น
อืมนอน นอนเรียบ
ปุกหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม
สี
เพลงได้สีนี้
โอ้ย
แดง
คันละเฮือนแต่หลังก็สีเต็มใหม่แล้ว
อันทางใหญ่นั่น
<laughs> เนาะพ่อเฒ่า
หกเจ็ดพันถูกปะจ๊ะ
อืม
คัน
นั่นแหละ
เนาะบ่เลยเนาะ เป็นทางแบบมันมีหลายราคาในแบบ
ปุกใหญ่น่ะแพงนะ
ลายราคา
มีปุกน้อยปุกใหญ่อีกเด้
อืม อันนี้พุกน้อย ใหญ่กับพันปลาย พุกใหญ่เลยนี่นะ
คันแม่นบ่
ค่าหลาย
คันแม่นว่าบ่แพงนี่เฮือนเนาะคันแม่นทาเบิดใหม่เนาะให้งามนะคันแม่นมันบ่แพงว่า
คือสิแล้วอีดอกปุกจำ
เห็นบ่คือเฮือนทรงไทยน่ะมันจั่งแพงญ้อนสีใด
อืม ราคาทั้งหลายเลยแหละ
แต่หลายปีไปมันก็ลอกคือกันเนาะบ่เลย
ล้อง่าย
มันลอก
จางคือกัน
เนาะ
อันนี้เดี๋ยวบ่ได้มันไหม้ธรรมดาเดี๋ยวไหม้แคนพุ่นใด
มันก็จาง
เนื้อแข็ง
อืมคน ไทยเขาเอิ้นเอิ้นไม้ของไทย
เดี๋ยวสิเอา ไม้แคนนะ
อืม
บ่รู้คือกันว่าภาษาไทยเอิ้นไม้หยังไม้แคนแต่รู้แต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็แพงใน ในยุคนั้นนะ
ไม้แคน
อะ
น่าสิเอิ้นไม้แคนคือกัน
มันแพงในคุมื้อนี้คือสิบ่มีแล้วล่ะบ่
คุ้นๆอยู่
ให้อิหยัง
ลีแล้ว
ไม่ตะเคียนบ่
แม่นบ่บ่เลย
ตะเคียนบ่
ไม้ตะเคียนเฮ็ดเรือนได้บ่
ห้วย
โอ้ย
มันเฮาบ่ถือแม่นที่เขาไม้ตะเคียนของเขาเขาเอิ้นไม้หยังซะ
ไม้ตะเคียนก็ที่ไม้ศักดิ์สิทธิ์อิหยังของเขาเจ้านะ
ลาวเราเอิ้นไม้หยังหั้น
น่ะไม้แคนบ่จักว่ะ
ไม้สองอย่างนี่บ่รู้ อยู่ไทยเขาเจ้าเอิ้นไม้ตะเคียนเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์บ่ไม้มีผีบ่
งงบ่รู้คือกันพี่น้อง แม่น จัก
แต่ลาว
คน
ไม้
เราบ่รู้
เฮานี่แหละว่า
อิหยังเขาเจ้า เขาเจ้า เขาเจ้าอิหยังส่วนหลายมี มีเจ้ามีหยังอยู่ในต้นไม้ตะเคียน
สมัยเฮ็ดเรือนนี่เขาแจะเขาเจ้าแก่ใส่รถสิบล้อแล้วมาเลาะขาย
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมีแต่
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมันเบิดแล้วไม้นะบ่มีแล้ว
ซื้อก็ซื้อแน่
พี่น้อง งามบ่
นั่นแล้ว
เตียงนอนแม่รวย
พี่น้องจ้าได้สิเอาเงินให้พ่อใหญ่เลินไว้ใช้เนาะ
ไว้สำเร็จรูปเออ
ให้ให้เราเฮ็ดอันนี้แล้วกับอันนี้นะสิให้ต่างหาก
อืม
อันนี้นะเงินเดือนออกแล้วเราก็เลยสิให้นะบ่าวไว้ใช้
ให้ทิป เออ อันนั้นให้ทิป
เอ
<laughs>
อเดี๋ยวสิบล้านแต่ก็เป็นอันน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเฮาเนาะ
แสนหนึ่งให้ทิปไว้ใช้พี่น้อง
นี่หนึ่งพันกับแสนหนึ่งพี่น้อง กับขาของเราเม็ดดาว
เงินเดือนสาวลอยออกเด้ เพิ่นก็ให้
พอได้ใช้ลูกน้ำลานพี่น้อง
<laughs>
ทางนี้ก็ไคนะมีพ่อเฒ่าเป็นช่าง
งานก็บ่มั่นคงก็ก็แก๊กๆก็พอได้ หาไปเรื่อยอยู่ลงแต่ว่างๆก็
รับจ็อบ
ลูกหลานมีหยังก็มาเฮ็ดมาซอย เฮ็ดได้เบิดนะต้องการคันว่างๆนี่ก็
เอิ้นหาพ่อใหญ่เลินพี่น้องไอ้เขียนยังนะ
อืม
มีเฮ็ด
นับแต่คอกหมูคอกไก่คอกห่านไปพุ่นละพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดเบิดทุกอย่างพ่อเฒ่าเริน
เออเฮ็ดหลายอย่าง
อ่าน
น่ะพี่น้อง
อยู่
ประตูหมุนหน่อยหนึ่งก็ แนวเสื่อมบ่เป็นเด้
อืม
เอิ้นหาแต่พ่อใหญ่เลิน
บ่ได้มีหยังจักอย่างอะเนาะ พ่อเฒ่าเรินเลาเป็นช่างเลามีเครื่องมือครบเด้
พอได้แก้ ก็บ่อันนั่นดอกก็ครบนั่นแหละ
จักเสื่อมแล้วก็ตาย
จักเชื่อมบัดตายซ้ำบ่พ่อเฒ่า
แล้วเสื่อมแล้วตู้เสื่อม
นั่นแหล้ว ว่าสิให้พ่อเฒ่าเชื่อมอั่น แนวอิหยังเกาะ ราวตากผ้าน่ะบ่ได้ซ้ำ <laughs> ตู้ซักผ้าพ่อเฒ่าน็อกซ้ำพี่น้อง
ถ้าเป็นไม้งามนะเฮงเนาะ
เออมันก็มันมีเนื้อแก่นมันมันก็เป็นลายให้มัน
มัน
อันนี้นะ
งาม
อันนี้ไม้กุงให้มันบ่มี
บ่อนมันคุยนี่แค่เอาขึ้นทางเทิงเนาะ มันจึงนานหักเขา
หึ
อืม
ไม่มัน
งามเลยเนาะ
มันอยากดอก
มันทั้งนั้นก็นั่นเหมือนกัน
ตัดไม้อันนั้นใส่นี่งามเนาะ
เนาะ
เทิงหัวนี่ก็พอ
สองแผ่นได้ที่ขี้ได้ขี้ละ
บ่อนพิงทางหัวนี่ก็งามเนาะ พอดีเลยแป้น อันนี้แป้นตัวนี้ตัดออกเหลือ <laughs> พอดีเลย
บ่มีเหลือพี่น้อง
<laughs>
ซื้อแป้นมาก็เกือบ
รับประดิษฐ์เอาได้
พ่อ พ่อเฒ่าเรินอั่นสั่งแป้นน่ะเป๊ะโพด
เกือบเกือบ อืมเกือบบ่เหลือแหกเหลือน้อยๆก็มาใส่ทั้งหัวนี่แป้นแป้น
<laughs>
ถ้าทาแล้วเข้าไปก็คือ
ปูน
มีทรงราคาอยู่
ถือว่าซื้อแต่แป้นไก่หันกับโค้งมันก็ ไม่ที่เหลือซอยเฮ็ด เงินรถนี่ก็ พอดีมาเจาะเลยนะ
อืม พอดีเลย
เหลือก็ยังบ่หลายนิดหน่อย ก็เลยได้เตียงนอนพอดีพี่น้อง
เตียงนอนก็ใหญ่คักเดะนี่
นอนสาม
เอาเข้าห้องบ่ได้เดะนี่เนาะ
สองสามคนพู้นแหละ
ได้อยู่สี่พู้น <laughs>
นอนนอนเฮือน นอนเด่นก็ได้ นอนในก็ดี
อันไม้อัน ไม้แดงไม้อันนะที่เขาเจ้าเฮ็ดนะ หกเจ็ดพันผู้ใดไปซื้อมาเลย แต่คือว่าละไม้เข้ากับมันไม้เนื้อแข็งเนาะ
ไม่แข็ง
มันยังไม้ไม้เนื้ออ่อน แมวทาก็มีอันเดียว
ไม่
ทำไมทาเท่ากันนะสิแล้วไว้อยู่พี่น้อง
ใกล้แล้วนี่ก็ได้ พอดีนะกับสีกับ
สีพอดีอยู่บ่เดิน
น่าที่พอดีดอกเบิด บ่เหลือเลย
พอดีปลุก
ทงมันกระแจเพราะว่าติดทงส่งไปเนี่ยเอาว่ากับเชิญ ทงกระแจนี่มันมาทงส่งแล้วว่าทงกระแจนี่ โอ้ยเมื่อโง่เมื่อเลยไปติดบาทเดียวนึงแล้วมันไหลน้ำไปเลย
รถจักรจ้ะนะ
เออ
กระแจเสีย
มาเท่าไรจ้ะ
เจ๊เฮีย ขึ้นมาให้ เขาชิบไปถอดสายไฟให้กับโบไป ว้ายไปกันไปเห็นนั่น หมอในเฮ็ดหัวในสวนมันน่ะ ให้มันมาถอดสายไฟกับยันคอมันแล้วบาดนี้
ยันคอหักเลย
ขี้ข้านมาหาเอาสร้างเนาะจักไปนำสร้างไปเพื่อที่ไปปลดคอปลดอันนั้นใน
ไก่
รถจักรอัน
ทำไปตึกแฮอยู่อะ
รถรถจักรมอเตอร์ไซค์อันพ่อเฒ่าเรินพี่น้องเพิ่นไปตึกแหแล้วเพิ่นเฮ็ดกระแจรถเหี่ย
ไหลน้ำ
มาพอรถล็อกคอ มาพอได้ม้างปลดสายไฟแล้วก็
คอหัก
ถีบอันคอให้มันหัก
มาแล้วมามาเห็ดเตียงต่อแล้วแล้ว
ขี่มา
เห็ดอยู่สองมื้อ สามมื้อผักต่อนำบ่มีใหม่ เดี๋ยวสิไปแปลงรถก่อนเนาะ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปซ้ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะไปแล้วเด้อสบายดี
สบายดี
เตียงนอนเตียงนอนแล้ว
เนี่ยแม่งามอยู่ ถูกใจอยู่บ่เตียงนอนน่ะ
ได้นอนเตียงแล้วบาดนี้
เออ
อืม
ทาสีเข้าไปเนาะ พูด
งามเลยนะ
ทาสีเป็นงามเนาะ
ไปเลยเด้อพี่น้องเนาะขอบใจ เอฟ ซี ประสูทุกคน
เป็นลมหรือเปล่า
เนาะ
มันก็บ่ได้เป็นบรรยากาศ
ฟ้าไว้ มันแห้งมัน